เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเด็กรัฐนะครับเราพบกันแบบนี้จันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันไม่กี่นาทีที่ผ่านมาตำรวจเริ่มจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณแตงโมแล้วนะครับขณะเดียวกันวันนี้ทางผบ.ตร.นั้น รับคดีนี้มาและก็สั่งการให้ทางพนักงานสอบสวนทำคดีอย่างเข้มงวดและก็ไร้จากอิทธิพลกดดันใดๆด้วย ขณะเดียวกันสำคัญมากนะครับเพราะว่าเตรียมจะเรียกพยานทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง แล้วดูกันกับการจำลองเหตุการณ์ในคืนนี้ว่าจะให้การตรงกันหรือเปล่า แล้ววันนี้อย่าพลาดผมเพิ่งไปหาทนายความรณรงค์แก้วเพชรซึ่งล่าสุดเลยนะครับ ตอบรับเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับทางพี่ชายของคุณแตงโมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูองค์ประกอบกันว่ามันเข้าข่ายประมาทเป็นอย่างไรและถ้าเข้าข่ายเจตนานั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเกาะติดเรื่องนี้สำคัญมากเช่นเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องร้อนไม่แพ้กันนะครับณวินาทีนี้แหละครับในช่วง 4-5 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือโต๊ะเจรจาล่าสุดของทางคณะผู้แทนระดับสูงของยูเครนและรัสเซีย เปิดโต๊ะเจรจากันเรียบร้อยที่ชายแดนระหว่างยูเครนและเบลารุส ผลการเจรจาครั้งนี้จะยุติสงครามได้หรือไม่ขณะที่การรบนั้นยังคงเกิดขึ้นในเมืองหลวงทั้งกรุงเคียฟทั้งเมืองคาคิฟในหลายจุดด้วยกันมีผู้เสียชีวิตแล้วร่วม300 คนเดี๋ยวเกาะติดความเคลื่อนไหวของโลก ระหว่างยูเครนและรัสเซียกันอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูภารกิจล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงไม่ถึง15 นาทีที่ผ่านมาเพราะว่าตำรวจนั้นลงพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์แล้วมีคุณแซนหนึ่งในคนที่ร่วมทริปในวันนั้นอยู่บนเรือไปด้วย สถานการณ์ล่าสุดณบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามเป็นอย่างไรสดเข้ามากับคุณนรพรพจน์จำเนียนครับเชิญครับกิ๊กครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างจำลองเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุของดาราสาวแตงโมนิดานะคะที่พลัดตกเรือตามคำกล่าวอ้างของคนที่อยู่บนเรือค่ะโดยสาเหตุที่เลือกจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ก็เพราะว่าเวลาใกล้เคียงกับความเป็นจริงและกระแสน้ำที่ขึ้นลง โดยจะเริ่มนะคะโดยจะมีแซนนะคะที่จะเข้ามา ให้การในครั้งนี้ด้วยค่ะ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนำทีมจำลองเหตุการณ์จุดเกิดเหตุนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิตโดยมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนรวมทั้งตำรวจหญิงและตำรวจชายร่วมจำลองเหตุการณ์เป็นตัวแทนของผู้ที่อยู่บนเรือทั้งหมดวันนั้นโดยเลือกใช้บุคคลที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับบุคคลจริงค่ะ โดยจะเริ่มลงเรือที่บริเวณท่าน้ำนนทบุรี ซึ่งอยู่ตรงข้ามท่าเรือ NBC Boat Club ที่ไฮโซปอนำเรือออกมา เลือกใช้เรือคล้ายกับสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุ โดยจะล่องเรือไปร้านอาหาร 2 ชั่วโมงค่ะ ก่อนจะล่องเรือตามเส้นทางผ่านใต้สะพานพระราม 5 ผ่านไปยังสะพานพระราม 7 และสะพานพระราม 6 ก่อนไปยังบริเวณจุดชมวิวถ่ายรูปบริเวณใต้สะพานพระราม 8 ก่อนจะวกกลับมาลอดใต้สะพานพระราม 7 และมาบริเวณตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่เยื้องกับท่าเรือพิบูลสงคราม 1 กับท่าเรือ สะพานพระราม 7 ค่ะ ตลอดการจำลองตำรวจจะจำลองเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุจริง รวมถึงจุดที่คาดว่าแตงโมพลัดตกลงน้ำใกล้เคียงกับเวลาจริงมากที่สุด ซึ่งคาดการณ์ว่าเหตุการณ์นะคะน่าจะเกิดในช่วงเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ โดยจุดสังเกตจะเน้นไปในเรื่องของกระแสน้ำในวันนั้น และการกระทำของบุคคลที่อยู่บนเรือ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบสำนวนคดีค่ะ
เราจะพยายามหารายละเอียดให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะเน้นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยละเอียดนะครับ ตั้งแต่ออกจากอู่ออกไปถึงปทุมเป็นยังไงบนร้านอาหารเป็นยังไงเดินทางกลับมาเป็นยังไงสอบหมดนั่งตามที่พยานพูดนะฮะ นั่งได้ไหม นะครับทำได้ไหมในขณะที่เรือวิ่งนะครับ แล้วก็ มีเหตุการณ์อะไรได้เกิดมากขึ้น น้ำ ไม่มีคลื่นกับมีคลื่นอาการเรือเป็นยังไง เราก็จะพยายามจำลองตรงนี้ให้ได้ฮะ
ขณะเดียวกันการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ปรากฏว่าแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เพื่อนของดาราสาวมาร่วมลงเรือจำลองเหตุการณ์ด้วยนะคะ โดยกล่าวสั้นๆเพียงว่าไม่ได้กังวล ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่
พร้อมไหมคะวันนี้
พร้อมค่ะ
คือชี้ตามที่ให้การเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ขอเดินก่อนแล้วกันนะคะ
เราจำพิกัดได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะแต่พอจำได้ค่ะ
ยืนยันว่าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลย
อ๋อค่ะ
วันนี้หายกังวลแล้วใช่ไหมคะพร้อมพูดทุกอย่างพูดความจริงทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จำลองเหตุการณ์นะคะได้เริ่มต้นในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวต้องจับตาดูกันค่ะว่าจะกลับมาที่ท่าน้ำนนทบุรีในช่วงเวลากี่โมงค่ะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นดิฉันนรพันธ์ พจำเนียนรายงานสดจากท่าน้ำนนทบุรีค่ะ
ขอบคุณน้องกิ๊กนรพรนะครับคุณผู้ชมผมเติมให้นิดนึงตรงท่าน้ำตรงนั้นนะท่าเรือพิบูลสงคราม1นะ แล้วมันห่างจากจุดที่พบร่างของน้องแตงโมเนี่ยประมาณสักไม่กี่สิบเมตรไม่ไกลนะครับ และผมย้ำท่านผู้ชมว่าวันที่ผมไปทำข่าวคืนแรกณตรงนี้เนี่ย ขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันศุกร์ไม่มีรายการ พี่ๆกู้ภัยเนี่ยเขามาถึงรวดเร็วมากนะครับผมย้ำให้เพราะว่านั้นอยู่ในจุดนั้นและไปทำข่าวตอนกลางคืนด้วย เขามาเร็วมากแล้วพยาน2คนย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเขาให้ข้อมูลกับผมที่ไปคุยเนี่ยเขาได้ยินเสียงการตะโกน คนบนเรือแล้ววนอยู่ตรงนั้น10นาที20นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงและตัดสินใจโทรศัพท์หาพี่ๆกู้ภัยหลังจากนั้นผมอยู่ถึง 2:30 พี่ๆกู้ภัยมาหลังจากนั้นไม่นานครับย้ำว่าไม่กี่นาทีขออนุญาตย้ำไว้อีกรอบหนึ่งเพื่อปกป้องพี่ๆกู้ภัยไว้อีกรอบหนึ่งด้วย เดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปในพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าการจำลองนั้นก็จะเริ่มต้นจากท่าแรกจนกระทั่งมาถึงจุดที่ใกล้ๆกับท่าเรือพิบูลสงคราม1ตรงนั้นแหละครับใกล้ๆกันตรงสะพานพระราม7นะ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับปรากฏว่าวันนี้เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเรากลับไปที่คุณนรพรแต่สำคัญตรงที่ว่าวันนี้ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปเขาไปหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะเรือที่เกิดเหตุณวันนั้นเนี่ยที่มันเป็นเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย มันมีจุดน่าสนใจหลายอย่างครับมันมีจุดน่าสนใจที่เห็นนะครับเป็นพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไป แล้วก็ไปตรวจเก็บ ถามว่าเก็บอะไร ไปเก็บ DNA ครับ และไปตรวจสอบ GPS เส้นทางการใช้เรือด้วย แล้วก็เตรียมเอาไปวัดจุดด้วย วัดจุดที่ดาราสาวพลัดตกลงไปนะ ไปดูทั้งร่องรอยต่างๆจุดที่นั่งบนเรือเปรียบเทียบร่องรอยแล้วเดี๋ยวดูไงว่ามันตรงกับคำให้การ ของ พยานและผู้ต้องหาทั้งหมดหรือไม่ ตอนนี้มีการคาดการณ์กันนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าถ้าร่างของคุณแตงโมตกน้ำหล่นจากสวิมแพลตฟอร์ม ร่างจะห่างจากใบพัดเรือประมาณสัก1 เมตร ดังนั้นนะบาดแผลต้องพิสูจน์กันว่าเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่าตรงนี้ที่เขาจำลองเห็นไหม ขณะเดียวกันวันนี้คุณแม่ครับคือคุณพนิดาสิริยุทธโยธิน
มันก็ สาดกระเซ็นอยู่ในเรือ
นำหลักฐานเข้ายื่นให้กับชุดสืบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเพิ่มเติม
ถูกไหมคะ ไวน์เนี่ยกระเด็นได้ก็ต่อเมื่อมีการยื้อแย่งกัน
แล้วก็มีซีดีเพลงของเมทัลลิก้าวงชื่อดังระดับโลกด้วย
มันไม่
มีลายมือบางอย่างที่เขียนเอาไว้ที่เป็นปริศนาสำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีข้อความ ที่มีบางคนอาจจะเป็นผู้หวังดีส่งให้กับเพื่อนของคุณแม่ เปรียบเทียบต่างๆตัวละคร1 2 3 4 5 บนเรือ มันสำคัญอย่างไรฟังจากคุณแม่ดูครับ
ไหมคะที่เป็นเรื่องนิทานน่ะ
อ๋อ
นิทานที่มีตมโดน อะไร
ค่ะ
ในเรืออันนี้เพิ่งทราบเพิ่งได้เห็นข้อมูลนี้ก็เลยมาให้ตำรวจให้บันทึกไว้ว่าคุณแม่ได้รับข้อความนี้นะไปอ่านให้ละเอียดนะคะเราจะสงสารน้องโมมากไวน์เนี่ยกระเด็นได้ก็ต่อเมื่อมีการยื้อแย่งกัน
ค่ะ
เพราะปกติไวน์เนี่ยมันต้องค่อยๆริน ใช่ไหมคะ ถ้าหลังจากนี้เนี่ย มีการ ฉุดกระชากลากถูหรือลวนลามเนี่ยก็ต้องเป็นหลังจากเนี้ย หลังจาก2 ทุ่มนี้แหละถ้าเขาอยากพูดเขาว่าขอโทษเขียนมาก็ได้ขอโทษคุณแม่แค่นี้จบคุณแม่ก็จะอ่านแล้วก็จะจบ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ยกโทษให้
เนี่ยครับทีนี้มีเรื่องคลิปด้วยคือคลิปสุดท้ายที่เรารำลึกถึงคุณแตงโมกันเนี่ยนะครับ คุณแม่เนี่ยมองว่าลูกสาวนั้นไม่ได้รู้สึกมีความสุข หรืออาจจะมีความสุขช่วงแค่เวลาตรงนั้น การดำเนินคดีกับบุคคลอื่นเพิ่มเติมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ตำรวจนั้นจะรวบรวมได้รับคำขอโทษนะแม่ย้ำรับคำขอโทษแต่คงไม่ให้อภัย ทีนี้วันนี้ย้อนกลับไปมีข้อมูลสำคัญครับ ทีมชุดสืบสวนเนี่ยประชุมกันนานร่วม2 ชั่วโมงได้
ทุกท่านที่มาให้การ
หลังจากนั้นปรากฏว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
หรือท่านที่ยังไม่ให้การ แล้วมีข้อมูลอะไรเนี่ย
ผบ.ภูธรภาค 1นะ
ช่วยบอกด้วยเราจะเชิญมา
พรุ่งนี้สำคัญมากครับ จะเชิญแพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาร่วมสอบสวน
ทุกอย่างไม่เชื่อ
แล้วก็เชิญตัวเพื่อนของคุณแตงโมทั้งหมด
ครับ
ที่อยู่ในเรือ มาตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้
หาบาดแผลตามจุดต่างๆที่สังคมมีข้อสงสัย
นำเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้าการพิสูจน์
และครับ การตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้จัดการคุณแตงโมด้วย
นิติเวชออกมาเนี่ย ฟังผลตรงนั้นได้ว่า
สำหรับเรื่องหนึ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกต
เสียชีวิตแล้วเนี่ยเพราะปัสสาวะ
เรื่องประกันชีวิตของคุณแตงโม
มีปัสสาวะหรือไม่
มีใครได้ประโยชน์หรือไม่
เพราะถ้าฉี่หมด
ลองฟังข้อมูลชุดนี้จากผบ.
ก็จะไม่มี
ภูธรภาค 1ครับ
นะครับถ้ายัง
ตัดประเด็นเรื่องการรับงานออกไปหรือยังคะ
ไม่ตัดสักประเด็นฮะยังไม่ตัดสักประเด็น
การตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินของผู้จัดการ
ครับ อันแน่นอนฮะแน่นอนฮะ
บุคคล
ครับ
บนเรือไหมคะ
มีที่ผมนำเรียนเมื่อกี้ไงฮะเราจะต้องมีการตรวจสอบไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับการติดต่อสื่อสารกันทางช่องทางโซเชียลการติดต่อ อดีตที่ผ่านมาเคยมีการติดต่อลักษณะ ติดต่อ entertain แบบนี้ไหมมีการโอนเงินมีการจ่ายเงินอะไร อย่างที่ผู้สื่อข่าวถามนะครับเราไม่ทิ้งสักประเด็นก็เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับใครบ้าง เราก็จะตรวจสอบต่อไปนะครับ
เนี่ยครับมันก็จะมีหลักฐานเพิ่มเติมที่ทางภูธรภาค 1เดี๋ยวเขาจะสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดต่อไปดังนั้นพรุ่งนี้ต้องจับตาดูสำคัญมากๆทีนี้ขยับไปดูอีกจุดหนึ่งผมย้ำท่านผู้ชมก่อนว่าณตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเขาลงพื้นที่ไป แล้วเขาก็วนเรือไปผมให้ดูนี่คือบรรยากาศสดสถานการณ์สดนะครับ เรือที่จำลองเนี่ย เรือคล้ายๆกันคือเรือไม่ได้เป็นรุ่นเดียวกัน 100% แต่เขาใช้เรือคล้ายๆกันเหมือนกับจำลองให้เห็นทั้งท่าทางที่ปรากฏ รวมถึงเหตุการณ์ที่มีการพลัดตกลงไปจุดนี้สำคัญมากๆไล่ไปตั้งแต่ท่าเรือจุดแรก ABC นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงท่าเรือพิบูลสงคราม1ผมย้ำก่อนว่าไอ้ท่าเรือพิบูลสงคราม1เนี่ยเลยจากสะพานพระราม7ไปสักเกือบกึ่งกิโลไม่ไกลมากไม่ไกลมากแล้วเป็นจุดหลักที่เขาตั้งศูนย์ปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อคืนวันพฤหัส นี่นะครับไล่ไปจุดเริ่มต้นและก็มาจนถึงจุดที่คาดว่ามีการตกเดี๋ยวคาดว่าตามคำบอกเล่าของพยานณวันนั้นเนี่ยคาดว่าคงจะต้องมีการจำลองการวนหาแหละครับ จำลองการวนหาอยู่สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยจุดนี้น่าสนใจแล้วเข้าไปประกอบสำนวนกับทางพยาน 2-3 คนที่เขาเห็นในการเขาตกปลาคุณผู้ชมจำได้ไหมครับวันนั้นคนที่ตกปลาเล่าข้อมูลให้ผมฟังด้วย อันนี้สำคัญเดี๋ยวเราตัดกลับไปมาเป็นระยะระยะนี่คือภาพสดณตอนนี้นะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปด้วย มีข้อมูลชุดหนึ่งน่าสนใจมากครับมันเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวทุกๆสำนักได้มาแล้วครับ เป็นวงจรปิดช่วงกลางคืนของเมื่อคืน 24 คืน 24 คือคืนพฤหัส สักช่วงตีหนึ่งเศษดูพร้อมกันนะครับ เป็นวงจรปิดจุดหนึ่งครับ เข้าสู่ช่วงเช้าตรู่ 25 กุมภาพันธ์และตีหนึ่งละตีหนึ่งสิบนาทีเห็นไหมข้างบน ด้านบนนั่นคือคุณแซน ถามว่าไปทำอะไรที่ไหนครับมาในพื้นที่ของอู่เรือ ซ้ายคือคุณกระติก แล้วด้านล่างก็เป็นกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่โทรศัพท์มา นี่นะครับขับรถเข้ามา ตี 1:10 นาทีเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันห่างจากช่วงที่เกิดเหตุสักเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งได้ ตี 1:10 นาทีตอนนั้นผมเล่าให้ผู้ชมฟังนะผมได้คุยกับเพื่อนๆผู้สื่อข่าวและถามเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ย เพื่อนๆไปไหนหมด เราคุยกันกับผู้สื่อข่าวณวันนั้นนะครับที่สุดแล้วนี่คือวงจรปิดที่เกิดขึ้นณจุดเกิดเหตุตรงนี้ครับ หลังจากนั้น ตี 1:20 ก็มีกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งขับรถตามเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน นี่แหละครับมาด้วยเช่นเดียวกัน แล้วจากนั้น ปรากฏว่ากลุ่มเพื่อนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ ก็โทรศัพท์ไปหาคุณกระติกตามรายงานบอกแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงไม่มีใครโทรมาบอกเลย ตามคำบอกเล่าของเพื่อนบอกว่าคุณกระติกเนี่ย บอกกลับมาว่าไม่ต้องมาเดี๋ยวหากันเองเหมือนบอกคุณแอนนา จังหวะนั้นมีข้อมูลชุดหนึ่งขยับตัดกลับไปที่คุณธนกฤษวงศ์สุวรรณ เป็นเจ้าของอู่จอดเรือ NBC เนี่ยนะครับ วันนี้เปิดเผยกับน้องพีทผู้สื่อข่าวเราบอกว่า หลังรับแจ้งนะ ว่าคุณปอหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือเนี่ย กำลังจะเข้ามาจอดที่อู่ ปรากฏว่า ตอนที่กลับมาเข้าอู่มีเพียงคนดูแลนอนเฝ้าอยู่และเปิดประตูให้ตัวเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ย้ำได้ว่าไอ้รอบเดินเครื่องเนี่ยมันจะรอบเวลาที่เครื่องมันเบานะ เสียงมันจะไม่ค่อยดังแต่ถ้าติดเครื่องยนต์ปกติเสียงมันก็ดังระดับหนึ่ง ถ้าตะโกนเนี่ยได้ยินแน่ๆเจ้าตัวบอกแบบนี้ด้วย ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ มีอีกจุดหนึ่ง หลายคนตั้งข้อสงสัย ทำไมเพื่อนทั้ง5คนนี้ย้อนกลับไปที่อู่เรือแล้วก็มีเพื่อนสนิทกลุ่มต่างๆเนี่ยกลับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ปรากฏว่าทีมข่าววันบันเทิงของเรานะครับมีโอกาสพูดคุย กับคุณฮิปโปนะ ชี้แจงกับทีมวันบันเทิงบอกว่าหลังรู้ว่าคุณแตงโมตกน้ำรีบออกไปตามหาเลยครับ แล้วใช้เวลาอยู่พอสมควรจนไปเจอคุณกติกที่อู่เรือตามภาพเมื่อครู่นี้นะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ฟังข้อมูลสำคัญชุดนี้จากคุณฮิปโปครับ
โอ้เจโมตกน้ำเหรอตกเรือเหรอบอกว่าเรื่องจริงเหรอตกที่ไหนเราได้ยินไปสายว่าพระราม7เจ้าพระยาช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าๆที่ส่งในกรุ๊ปเสร็จพี่กติกทักมาคราวนี้หนูก็โทรถามบอกว่าเธอเดินออกมาจากโป๊ะตรงนั้นนะนิดนึงจะเจอท่าเรืออีกท่านึงสักพักหนูก็บอกอ่ะขึ้นรถไปกับเพื่อนทั้งหมด4คนไอ้3คนเสร็จแล้วพอไปถึงบอกทางก็คือมันเลยจากโป๊ะตรงนั้นนะแค่นิดเดียวเองแล้วมันจะมีช่องมีซอยวัดกับซอยอู่เรือให้เราเลี้ยวเข้าซอยอู่เรือไปถึงก็ตามกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีรายงานเป็นเคียงข่าวนิดหนึ่งนะครับปรากฏว่าหลังจากเกิดข้อถกเถียงกันมากมาย มีแหล่งข่าวท่านหนึ่งเนี่ยเปิดเผยว่าผู้จัดการของคุณแตงโม ได้ ออกจากไลน์กลุ่มของเพื่อนๆนะครับที่เป็นกลุ่มของผู้จัดการ ของกลุ่มเพื่อนๆแล้วด้วย ก็หลังจากที่เธอค่อนข้างถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักมากพอสมควร ทีนี้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเนี่ยนะครับหลายท่านพี่แยมเอ่ยหลายๆท่านเอ่ยที่เขาไปทดลองกันพี่หนุ่มกรรชัยเอ่ยวันนี้เขาทดลองกันหมดเลยว่าการที่ไปนั่งอยู่หลังเรือแบบนี้และปัสสาวะมันจะทำได้จริงๆเหรอหรือว่าเป็นเพียงข้ออ้างที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงกันแน่ซึ่งระหว่างต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานและการพิสูจน์นะครับ ลองลงพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์นี้กับคุณกิรติภูระหงษ์ดูครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทล่องกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งตอนนี้เรือจอดนิ่งสนิทอยู่แต่หากดิฉันต้องไปปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือนะคะการทรงตัวเนี่ยยังสามารถทำได้ขณะเรือจอดนิ่งโดยใช้มือสองข้างจับขาเพื่อนเอาไว้แบบนี้แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ใช่ท่าทางที่สะดวกสบายสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างมีความอันตรายมากโดยไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการปัสสาวะขณะเรือวิ่งเลย
เบื้องต้นพบว่าเรือสปีดโบ๊ทจะวิ่งด้วยความเร็วที่ 15-26 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามที่กรมเจ้าท่ากำหนด การปัสสาวะที่ท้ายเรือสามารถทำได้ แต่ไม่นิยม เพราะอันตราย หากห้องน้ำชำรุดสามารถจอดเทียบท่าสาธารณะที่มีห้องน้ำ โดยใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น
จริงๆจริงๆอะทำได้แต่ว่าปกติถ้าเกิดเป็นการรับลูกค้าเองไม่ได้ทำกันฮะไม่ได้ทำกันเป็นปกติครับ
แต่ว่า
คนที่เล่นเรือด้วยกันเองอะแบบเพื่อนๆกัน
อ่า
มีโอกาส
อย่างเงี้ย
อ่า
แต่น้อย
เขาก็ไปฉี่ท้ายเรือกันบ้างอะไรถ้าเกิดเล่นเล่นกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็มีโอกาส
ใช่มันมีโอกาสแต่ว่า
แต่ว่าเรือต้องจอดไหมอ่ะ
ควรจอดฮะเพราะถ้างั้นมันเลอะอยู่แล้ว
อ๋อ
ลมพัดมันเลอะอะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าวิ่งอยู่ทำได้ไหม
ไม่ปลอดภัย
ทั้งนี้พื้นที่ท้ายเรือจะถูกกั้นด้วยเบาะนั่งเพื่อให้ลูกค้าอยู่เฉพาะด้านหน้าเรือและกลางลำเรือเท่านั้น และต้องมีอุปกรณ์ safety ทั้งห่วงยาง เชือก ถังดับเพลิง ไฟฉาย รวมถึงเสื้อชูชีพให้ครบตามจำนวนผู้โดยสาร แต่เพราะกฎหมายไม่ได้บังคับให้ลูกค้าสวมใส่ ชูชีพจึงเป็นเพียงอุปกรณ์ติดตั้งไว้บนเรือเท่านั้น
ก็คือกฎหมายครับไม่ได้ออกมาว่า เราบังคับจะต้องใส่ชูชีพบนเรือ
อืม
แต่ว่า ชูชีพทั้งหมดนะฮะ
อืม
จะต้องอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ชัดแล้วก็สามารถหยิบแบบใช้ฉับพลันได้
อืม
ก็คือกฎหมายไม่ได้บังคับแบบ
อ๋อ
ใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อว่าต้องใส่นะไม่ได้บังคับอย่างนั้นอืมตรงนี้นะ
ว่าต้องใส่ไม่ได้มีค่าปรับอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก่อนให้บริการนะครับก็จะมีการแนะนำก่อนอยู่แล้วว่า
อืม
อย่างไรก็ตามพบว่าขณะเรือแล่นความดังเฉลี่ยอยู่ที่ 97 เดซิเบล เทียบเท่ากับเสียงเครื่องตัดหญ้าหรือเสียงโรงงาน ซึ่งเสียงตะโกนจากท้ายเรือสามารถดังไปถึงหัวเรือได้ ทั้งนี้การล่องเรือสปีดโบ๊ทชมวิวกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงพระอาทิตย์ตกดินกำลังได้รับความนิยมเพราะช่วงโควิดทำให้ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะชื่นชอบการถ่ายรูปคู่กับแลนด์มาร์คของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งวัดอรุณและสะพานพระราม 8 ใช้เวลาล่องเรือราว 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงสลาวุธแป้นสิริมงคลกุลถ่ายภาพกีรติพุระหงษ์เอาให้ชัดรายงาน
เนี่ยครับมันไม่ได้ง่ายนะครับขอบคุณน้องโกสกิรติด้วยคุณผู้ชมผมกลับไปดูบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นณตอนนี้อีกรอบหนึ่งนี่เป็นสถานการณ์สดถ้าไม่ผิดนี่น่าจะเป็นสะพานพระราม7นะพยายามจะแหงนดูแต่จำได้สะพานพระราม7ซึ่งจุดเนี้ยใกล้ๆใกล้ๆกันมันก่อนจะถึงตัวท่าเรือพิบูลสงคราม1ก่อนจะถึงนะครับ แล้วน่าจะเป็นจุดที่ตามรายงานของพยานบอกเนี่ยเป็นจุดที่เขาเริ่มปัสสาวะถ้าจริงย้ำว่าถ้าจริงนะครับ ตรงนี้แหละครับแล้วก็จะขยับมาสักนิดนึงเนี่ยก็จะขยับไปถึงตรงท่าพิบูลสงคราม1แล้วเขาใช้เรือ2ลำประกบกันอันนี้เคยจำลองนะนี่คือจำลองนะครับเดี๋ยวทั้งหมดเนี้ยผมย้ำท่านผู้ชมว่า ทั้งหมดนี้เลยนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่การลงเรือตั้งแต่การขับเรือตั้งแต่การวนเรือตั้งแต่การถ่ายภาพทั้งหมดเนี่ย วิธีการคือต้องเอาทั้งหมดนี้ไปประกอบสำนวน แล้วเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยคำให้การของคุณทั้งหมดที่เกิดขึ้น 2-3 วันที่ผ่านมา กับการจำลองเหตุการณ์ซึ่งตามรายงานเมื่อสักครู่เนี่ยคุณกิ๊กนรพรบอกว่าน้องคุณแซนเนี่ยลงไปด้วยนะครับ ดังนั้นมันจะตรงกันไหมจะตรงกันหรือเปล่านี่คือสะพานพระราม7ชัดเจนนะครับสะพานพระราม7ผมเล่าให้ผู้ชมฟังนิดนึงนะวันที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะน้ำเนี่ยเขาได้คำว่าน้ำตายเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน้ำมันตายทั้งหมดคือนิ่งมากครับนิ่งมากแต่ถ้าลึกลงไปข้างล่างเนี่ยน้ำมันวนน้ำมันแรงน้ำมันตีกัน ยากกับการที่จะ ขนาดการค้นหาเนี่ยยังยากมาก ด้านล่างของแม่น้ำเจ้าพระยาก็ลึกพอสมควรด้วย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราตามกลับไปดูสถานการณ์เรื่อยๆนะครับดูเรื่อยๆกันว่าทั้งหมดนั้นเสร็จสิ้นอย่างไรแต่ช่วงนี้ พักครู่เดียวช่วงหน้าสำคัญไม่แพ้กันผมเพิ่งกลับจากหาคุณรณรงค์แก้วเพชรซึ่งตอบรับเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายเรียบร้อยณวันนี้ ประมาทใช่ไหมหรือถ้ามากกว่าประมาทจะมีสิทธิ์เข้าข่ายอะไรไปมากกว่านั้นในทางคดีนะครับอย่าพลาดติดตามช่วงหน้าครับ
เครื่องปรับอากาศ LG Dual Cool
เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ